ขอเรียนเชิญอาจารย์สจีรัตน์วุฒิสิงห์ชัยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเชิญครับ
เนื่องจากประเทศไทยนะคะลงทุนด้านการศึกษาสูงมากนะคะแต่ว่าคุณภาพการศึกษากลับออกมาค่อนข้างต่ำนะคะ จะสามารถจัดการแก้ปัญหาด้านระบบการศึกษาของประเทศไทยได้อย่างไรคะ
ครับการศึกษาก็ต้องถามรองอธิการมหาวิทยาลัยก่อนดีไหมครับ
คือ ปัญหาของเราเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของการขาดความรู้นะครับ เราไปคิดว่าเราเน้นที่ความรู้อะพอสอนนักเรียนปุ๊บก็ สอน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  ทีนี้ วิธีการเรียนคือก็จำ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 แล้วไปตอบ นะครับผมว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าความรู้คือตัวความรู้มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
มันต้องมีคนใช้ ทีนี้คนจะใช้ความรู้ได้มันต้องมีอะไรครับถึงใช้ความรู้เป็นมันต้องวิเคราะห์เป็นใช่ไหม
อืม
ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วจะใช้ความรู้ยังไงมันต้องมีอะไรล่ะฮะ ความคิด ถามท่านว่าระหว่างความรู้กับความคิดเนี่ย ท่านเลือกได้อย่างเดียว ท่านจะให้อะไรครับแก่ เด็กไทย แก่นักเรียนไทย นักศึกษาไทยความคิด เพราะถ้าเกิดมีความคิดแล้วเนี่ยความรู้หาเองได้ละ
อืม
พอมีความคิดปั๊บถ้าขาดความรู้เรื่องใดก็จะไปหามา ถ้ามีความคิดปั๊บก็จะรู้ครับพระคุณเจ้าครับว่าอะไรควร อะไรไม่ควร
อืม
ที่เราขาดคือความคิด แต่ที่ให้กันอยู่ในห้องเรียนให้แต่ความรู้ ท่องจำไปเลย ความจริงผมมีตัวอย่าง เรื่องหนึ่งนะครับ ที่บ้านท่านใดบ้างครับที่เลี้ยงสุนัขฮะ เคยเห็นสุนัขขุดปูนไหมฮะ ขุดปูน ขุดเสร็จแล้วไงฮะอาจารย์ขุดเสร็จแล้วมันก็ลงไปนอน ทำไมหมาถึงขุดปูนขุดเสร็จลงไปนอน
อืม เออไม่รู้ไม่เคยเป็นหมาฮะเลยไม่รู้
คือถ้าเคยเป็นผมก็จะแปลกใจ
อาจารย์ถามคำถามที่ยากมาก
ผมดีใจมากที่คุณประพจน์ไม่เคยเป็น มาก่อนนะ เอาละ ท่านคิดว่าทำไมฮะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยมันเคยอยู่
ดิน
บนดิน
อ๋อ
แล้วมันร้อนก็เลย ขุดดิน
อ่า
นะครับแล้วลงไปนอนเพราะมันเย็นกว่าดินข้างใต้ มันก็เลยกลายเป็นความรู้แบบหมาๆนะฮะว่า ถ้าร้อนต้องขุด
อ่า
แล้วลงไปนอนจะเย็นบัดนี้เนี่ย หมามาอยู่หมู่บ้านจัดสรรบนปูนแล้วก็ยังจำไอ้คำตอบ อันนี้อยู่
โอ
ว่าถ้าร้อนต้องขุดแล้วลงไปนอนมันจะเย็น
้
มาอยู่บนปูนแล้ว ก็ยังมาขุดครับ ไอ้การสอนแบบท่องจำคือเรื่องเดียวกันฮะ
อืม
จำคำตอบไปเลยแต่สังคมมันเปลี่ยนไป นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ตอนที่ท่านสอน พระธรรมแต่ละหัวข้อพระสูตรแต่ละอันเนี่ยท่านดูก่อนนะครับ ว่าท่านสอนใครมีพื้นอย่างไร
อืม
จิตเป็นอย่างไรสภาพปัญหาเป็นอย่างไรท่านก็เลือกให้เหมาะสม นะครับกับแต่ละคน ผมคิดว่าห้องเรียนก็ต้องเป็นแบบเดียวกันละครับเพราะถ้าหากว่าไปสอนแต่ตัว ความรู้ มันจะกลายเป็นคำตอบ ที่สำเร็จรูปซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับเมื่อสังคมเปลี่ยนไป
อืม
เด็กไทยไม่ได้โง่ฮะ แต่เราขาดการเน้นไปที่ความคิดเราต้องสอนให้เขาคิดเป็น แต่เรื่องนี้จะไปฝากแต่โรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ
ครับ
พวกเราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องเลี้ยงลูกให้คิดเป็นด้วย
อืม
นะครับอย่าเอาแต่ตามใจ นะครับเพราะตามใจจะเสียคน นะครับต้องสอนให้เขาคิดเป็นและรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบคนอื่นและรับผิดชอบต่อสังคม เนี่ยไอตัวความคิดเป็นหัวใจทั้งหมดเพราะถ้าคิดเป็นแล้วเนี่ยมันรู้ครับว่าจะแก้เขาจะรู้ครับว่าจะแก้ปัญหายังไง
ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับนะครับว่า ท่านเชื่อไหมครับ เด็กทุกคนและผู้ใหญ่ด้วยนะครับสามารถฉลาดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับด้วยการฝึกให้คิดเซลล์สมองทุกคนเท่ากันหมดฮะมีอยู่ 1,400 ซีซี คนฉลาดกับคนไม่ฉลาดคือเซลล์คนฉลาดในสมองมันเชื่อมต่อกันเยอะฮะยิ่งเชื่อมมากยิ่งวิเคราะห์เก่งยิ่งฉลาดมาก
อืม
แล้วทำไงเซลล์สมองมันเชื่อมต่อกันฝึกคิดครับ
อืม
ฝึกคิดมากๆเด็กไทยจะเก่งและนี่คือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาครับไม่ใช่เรื่องหลักสูตรครับแต่เปลี่ยนวิธีสอน
ครับ ครับ
จากท่องจำเป็นสอนให้คิดเป็น
ครับครับขอบคุณครับคุณรสนาครับ
คือดิฉันคิดว่าปัญหาของการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องไอ้การหาเงินจากการศึกษามากกว่านะฮะเพราะว่าเวลานี้ต้องบอกว่าเรา เด็กนักเรียนเนี่ยจะต้องไปพยายามที่จะต้องไป เรียกอะไรไปเรียนพิเศษไปติวอะไรต่อมีอะไรเพื่อที่จะไปสอบเข้า โรงเรียนที่ดีๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ในระบบการศึกษานี่คิดว่าเราไป ทุ่มเททรัพยากรจำนวนมากให้กับการผลิตคนที่ในด้านวิชาการซึ่งอาจจะมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นแต่ว่าเด็กที่เขามีความสามารถอื่นๆเนี่ย
อืม
ไม่มีโอกาสได้รับการ ส่งเสริมในเรื่องนี้เลยและดิฉันคิดว่าเรื่องพวกนี้ยังเป็นเรื่องของ การแสวงหาประโยชน์จากการศึกษามากกว่าเราจะเห็นเลยว่าไอ้พวก โรงเรียนกวดวิชาติวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยมันสร้างตึกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็เด็กทุกคนก็ต้องไปติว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 เพื่อที่จะไปสอบเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์ ใช่ไหมพอสอบมหาลัยธรรมศาสตร์เสร็จปรากฏว่าเรียนไม่รอดดิฉันเองเคยไปพูดที่คณะวิศวะของธรรมศาสตร์นะเขาบอกเดี๋ยวนี้เด็กเขาสอบเข้าคณะนิติไม่ได้แต่ปรากฏว่าสามารถคะแนนสามารถเข้าวิศวะได้แต่เรียนไปสักปีหนึ่งพอเข้าปี2จะเริ่มเรียนไม่ได้ละเพราะเด็กเนี่ยจำได้แต่สิ่งที่เขาท่องมาในการสอบเข้าซึ่งอันนี้มันเป็นอันตรายมากของระบบการศึกษามันไม่ใช่เพียงแค่ว่า
อ่า อืม อืม
เขาไม่มีเวลาแม้แต่จะมาคิด วิเคราะห์อะไรด้วยซ้ำไปเพราะว่าโดยระบบที่มันเหมือนกับสายพานอะ
อืม
สายพานที่ให้ทุกคนต้องไปเอาปริญญาพวกนี้ทั้งหลายไม่ใช่ปริญญานี้นะฮะ
มีคนเขาเปรียบ
ไม่เอาปริญญาเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องถูกผลักขึ้นไปอยู่บนไอ้สายพานการศึกษาแบบนี้
มีคนเปรียบเทียบไว้เยอะว่าการศึกษาเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนม้าลำปางเพราะม้าลำปางเนี่ยมันถูกบังให้มองข้างหน้าอย่างเดียว แล้วเรียบวันนี้พาดพิงมาถามคนลำปางเลยเนี่ยจริงไหมพี่โรสนา
ใช่แล้วก็อาจจะมีแครอทอยู่ข้างหน้าด้วยนะแครอทก็เป็นปริญญาไม่ใช่อาจารย์ปริญญานะที่เขาวิ่งไล่ตามซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่ามันล้วนแต่เป็นไอ้กระบวนการหาเงิน
อืม อืม
ของคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษานะ
ครับ
ทีนี้ดิฉันคิดว่าถ้าหากจะแก้นะมันต้อง ตัดไอ้วงจรพวกนี้ที่มันเป็นลักษณะการผูกขาดแบบนี้
อืม
เพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นมีอิสรภาพและดิฉันเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยมีความรู้มีความคิดเนี่ยเยอะ ดิฉันเองมีเพื่อนอาจจะเขาเคยเป็นหมอนะฮะอยู่เชียงรายเขาบอกเขาเรียนมาเนี่ยเวลาชาวบ้านแขนหักขาหักเนี่ยนะเขาจะรู้แต่วิธีการทำเฝือก ปรากฏเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ทำเฝือกไม่มีอุปกรณ์ทำเฝือกปรากฏว่าเจอชาวบ้านเขาเอาไม้ไผ่มาดามแล้วปรากฏว่าไอ้วิธีการดามแบบของชาวบ้านเนี่ยมันดีกว่าเยอะ
อืม อืม
มันไม่ทำให้แขนคอก
ครับ
ไม่มีอากาศผ่านไม่ทำให้เน่าเน่ออะไรพวกนี้ ดีกว่าเยอะทำไมเราจึงไม่เปิดโอกาสที่จะให้การศึกษานั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากในระดับของชุมชนแล้วก็มันควรจะสนับสนุนโดยการปฏิบัติด้วยไม่ใช่แต่ว่าท่องจำอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยความรู้มันล้าสมัยเร็วมาก
อาจารย์สจีรัตน์ครับเห็นอย่างไรกับกระทู้ท่านครับ
ค่ะเห็นด้วยกับอาจารย์นะคะว่าระบบการศึกษามันไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่ด้านใดด้านหนึ่งเหมือนเราเดินไปทางเดียวนะตอนนี้ก็คือต้องจบเพื่อให้ได้รับใบปริญญาเท่านั้น
อืม
แล้วทุกคนก็เลยสอบแข่งขันเพื่อจะได้มีงานดีๆทำในอนาคตหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเขาได้มองอีกจุดหนึ่งว่าการศึกษาจริงๆมันอยู่รอบตัวเราอะค่ะเราสามารถศึกษาได้ทุกๆที่อะค่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขึ้น
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วมันต้องปลูกฝังตั้งแต่ระดับครอบครัวค่ะอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกด้วยนะคะว่าถ้าครอบครัวปลูกฝังให้เด็กคิดเป็นนะคะเขาก็จะคิดเป็นตั้งแต่เด็กแล้วก็พอมาเรียนรู้ที่โรงเรียนมันก็จะง่ายขึ้นด้วยส่วนหนึ่ง อย่างระบบการศึกษาในปัจจุบันคือนอกจากไม่คิดแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือเปิด Google แล้วก็ดูแล้วยังไม่ แล้วก็ไม่สามารถแยกและแยะข้อเท็จจริงแล้วข้อคิดเห็นบางทีก็เอามารวมกันหมดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดปัญหา
อืม โอ้และราชภัฏลำปางนี่ปฏิรูปหรือยังครับ
<laughs> ก็ <laughs> ตามนั้นค่ะพูดมากไม่ได้ค่ะ
พูดมากไม่ได้อ้าว
ที่ไปเรียนพิเศษนะครับผมมีเพื่อนเป็นผอ.ลูกผอ.ยังเรียนพิเศษผมเลยตั้งข้อสังเกตว่าไอ้8 ชั่วโมงที่สอนน่ะไม่เต็มที่จะไม่พวกครูจึงไปเปิดโรงเรียนสอนพิเศษนะครับเพราะนั้นมันต้องปฏิรูปทั้งหมดทั้งวิธีการและหลักสูตรด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เชิญครับ
คนต่างอำเภอค่ะทำไมระดับการศึกษาของเขา ไม่เทียบเท่าคนในเมืองแล้วทำไมคนต่างจังหวัดไม่เทียบเท่าในกรุงเทพเนี่ยค่ะอยากให้ปฏิรูปก็ปฏิรูปให้เท่าเทียมกันทั้งประเทศเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกหรือว่าในเมืองกรุง
ครับ
ให้เท่าเทียมกันนะคะ
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
เด็กบ้านนอกนะครับ คือ จะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนพิเศษนะครับแล้วก็มันเป็นแฟชั่นด้วย คือคนที่มีอันจะกินนะครับ ก็ทางบ้านนอกเนี่ย ผู้มีเงินก็ต้องเอาลูกมาเรียนในเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็ครูลูกครูลูกผอ.มาเรียนในเมืองหมด แล้วก็บ้านนอก ครูก็ไปสอนตรงนั้นครับ แต่ลูกของตัวเองมาเรียนในเมืองมันก็ต้องปฏิรูปครับคือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานี่มีแน่นอนเลยครับผมอยากให้ปฏิรูปครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเชิญดร.จุลัยรัตน์ครับจากราชภัฏเชียงใหม่ด้วยครับเชิญครับ
ก่อนที่เราจะกระจายการศึกษา อย่างเท่าเทียมกันลดความเหลื่อมล้ำหรือแม้กระทั่งเรื่องของ การสนับสนุนงบประมาณต่างๆเนี่ย ขอให้ใช้แกนหลักในการกำหนด แก้ไขปัญหาหรือปฏิรูปการศึกษา ใช้หลักธรรมาภิบาลอย่างเข้มข้น คือขออนุญาตเรียนว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวว่า ถ้าหากว่าเราใช้หลักธรรมาภิบาลอย่างเข้มข้นกับทุกเรื่องเราจะเห็นว่าการกำหนดหลักสูตร มันก็จะเหมาะสมกับบริบทปัจจุบัน การกำหนดคุณภาพของอาจารย์ผู้สอนนะคะการกำหนดคุณภาพเอาท์พุตคือนักเรียนนักศึกษาเนี่ย มันจะตอบโจทย์ได้หมด การเรียนพิเศษ การมีโรงเรียนกวดวิชาหรือผอ.เอาลูกไปเรียน ในเมืองทำไม ไม่เรียนตรงในชุมชน หลักธรรมาภิบาลอย่างเข้มข้น
ได้ ได้
นี้ถ้าเราเป็นตัวนำร่อง ก็จะต้องไปคู่กับกลไกการตรวจสอบและลงโทษอย่างหนักหน่วงกับ การคอร์รัปชันเชิงนโยบายคือ วิ่งเต้นโยกย้ายคิดเป็นกิโลเมตร ร้อยเท่าไหร่นะคะหรือการเลื่อนขั้นการโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้จะต้อง แก้ไขที่นโยบายนะคะ
ปฏิรูปอย่างไรที่จะสร้าง ความคิด ความคิดเกิดขึ้นได้ ต้องมาจากตัวปัญหา จากปัญหานี้ เราจะคิดแก้มันอย่างไร อะไรคือเหตุแห่งทุกข์อะไรคือเหตุแห่งปัญหา หาสมุทัยซะก่อน แล้วจึงหาทางออกจึงเกิดความคิด เรามีพุทธศาสนาที่บอกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค กลับเข้ามาในวงการศึกษานี่นะครับสุดยอด เพราะฉะนั้นต้องกระจายอำนาจทางการศึกษา ไอ้5-6แท่งอะไรของกระทรวงศึกษานะยุบครับ เหลือมันแท่งเดียว
อืม อืม
แล้วกระจายออกมาให้ กับท้องถิ่นให้กับชุมชนให้เขาจัดการการศึกษาเอง คนทุกคนไม่จำเป็นต้องคิดและรู้เรื่องเดียวกัน แต่เมื่อมาถึงท้องถิ่นแล้ว ปัญหาในท้องถิ่นคนมันจะเริ่มคิดว่าจะแก้ไขอย่างไร เพราะเราจะฝึกให้คิดใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยจึงไปรอดถ้าเป็นเหมือนทุกวันนี้มันเหมือนหุ่นยนต์ที่ใส่โปรแกรมโดยอาจารย์มหาวิทยาลัยใส่โปรแกรมให้ขอบพระคุณมากครับ
ขออนุญาตนะครับขอเรียนเชิญคุณเพ็ญแขหานเหมยครับอาชีพค้าขายอยู่ที่ลำปางเชิญครับ
ค่ะอยากจะถามว่าไอเราประชาชนนี่จะมีความหวัง ที่จะเอาพลังงานกลับมาเป็นของรัฐได้ไหมคะแล้วก็ จะมาเปลี่ยนจากระบบสัมปทานเป็นแบ่งปันนะคะ
คือต้องบอกว่าระบบสัมปทานนั้นเนี่ย มันก็คือการยกกรรมสิทธิ์ให้กับเอกชนเหมือนเราเซ้งให้เขาเซ้งไปอะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบสัมปทานเนี่ยปิโตรเลียมที่
ครับ
ผู้รับสัมปทานพบก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนมาเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตคือก็มีหลายคนบอกว่ามันไม่ต่างกัน แต่จุดที่ต่างกันที่สำคัญที่สุดคือความเป็นเจ้าของ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการทำระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยรัฐเป็นเจ้าของ รัฐมาจัดการเองโดยมีเอกชนเข้ามาร่วมทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะทำให้โอกาสที่เราจะสามารถควบคุมดูแลทรัพยากรที่มีอยู่นั้นเนี่ยได้อย่างเต็มที่แต่สิ่งที่สำคัญคือมันจะต้องมี บริษัทพลังงานที่เป็นของรัฐแบบ 100% ที่จะมาเป็นคนทำหน้าที่ซึ่งประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะที่ทำให้เรื่องนี้
อืม
มันยังไม่สามารถผลักไป ถึงที่สุดเพราะเวลานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ รัฐบาลเลยนะคะว่าต้องการจะทำเรื่องนี้หรือเปล่าอย่างเวลานี้เนี่ยกรณีเรื่องแปลงสัมปทาน2แปลงที่กำลังจะหมดอายุในปี 2565 กับ 2566 เนี่ยนะคะ มันเป็นสัมปทานที่ เคยให้เวลาตั้งแต่สำรวจผลิตมาแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ52 ปีมันเกินครึ่งศตวรรษแล้วแล้วในพรบปิโตรเลียม
อืม
2514 เนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อหมดสัมปทานตามกำหนดแล้วต้องกลับมาเป็นของรัฐ แต่เวลานี้เนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าช่วงรอยต่อ ใช่ไหมรัฐยังเข้าไปดูแลไม่ได้สมมุติว่า5 ปีก่อนจะหมดสัมปทานเนี่ย เอกชนถ้าเขาจะไม่ได้ต่อเขาก็จะลดการสำรวจการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียม
อืม
แต่รัฐบาลก็เข้าไปไม่ได้คือรัฐบาลจะเข้าไปได้เมื่อตอนที่มันหมดสัมปทานแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็จะเป็นตัวที่บีบคอเราว่าถ้าไม่ให้เขาต่อเนี่ยหรือเขาไม่ได้ตกลงกันที่เขาได้ผลประโยชน์มากพอ เขาก็จะไม่ พัฒนาแต่รัฐก็เข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงรอยต่อเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญเดียนเองก็เสนอนะคะว่ารัฐบาลเนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดคือ5ปี ใน5ปีนั้นเนี่ยเรามีสมมติเรามีบริษัทพลังงานที่เป็นของรัฐ 100% เข้ามา ดูแลสิทธิตรงนี้เลยแล้วก็ ทำระบบแบ่งปันผลผลิตกับเจ้าเก่านั่นแหละโดยตกลงผลประโยชน์กันพอหมด5ปีนั้นก็คือหมายถึงเรามีองค์กรที่เป็นของรัฐ 100% เข้าไปดูแลแล้วเนี่ยเข้าไปดูแลจัดการทุกอย่าง หลังจากนั้นก็ค่อยไปคิดระบบว่าถ้าจะให้แบ่งปันผลผลิตอาจจะสามารถเปิดประมูลให้มีบริษัทอื่นๆมาเสนอด้วยแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องยอมไอ้บริษัทเดิมให้เขาเป็นคนมาทำ สัญญาแบ่งปันผลผลิตเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราจ้างผลิตดิฉันถามในกรรมาธิการพลังงานสปช.ที่เคยเชิญ2บริษัทใหญ่นี้มาแล้วเขาบอกว่าจ้างผลิตเขาไม่สนใจ
อืม
เพราะเขาได้ผลประโยชน์น้อย ทีนี้เวลานี้เนี่ยปัญหาอยู่ที่ว่า ทุนพลังงานเนี่ยมันมีอำนาจเยอะ รัฐบาล ไม่ว่าจะมาจากไหนนะก็มักจะฟังเสมอแล้วก็โดยเฉพาะข้าราชการ
อืม
เราเนี่ยเอกชนเองก็มักจะบอกว่าเป็นพวกไร้ประสิทธิภาพนะ แล้วในขณะเดียวกันเราก็บอกว่านักการเมืองก็ขี้โกงอีกต่างหาก
อืม
ปัญหาเราจะทำยังไงประชาชนนี่เราต้องจ่ายภาษีเลี้ยงทั้งนักการเมืองขี้โกงแล้วก็ข้าราชการไร้ประสิทธิภาพ
อืม
ตอนนี้ดิฉันคิดว่ายุคปฏิรูปเนี่ยต้องปฏิรูปให้ทั้ง ข้าราชการและนักการเมืองเนี่ยมาเป็นคนที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ
เวลาเราบอกว่าไอ้ประชาชน ไอ้เอกชนมีประสิทธิภาพกว่าเรายกให้เอกชนทำเอกชนเขาไม่ได้มาดูแลประชาชนนะคะ
อืม
เขาดูแลแต่ผู้ถือหุ้นของเขา
ปัญหาของเราคือว่าราชการบางทีก็ไม่ฟังไม่ใช่บางทีหรอกส่วนใหญ่หลายทีไม่ฟังประชาชน
อืม อืม
ไอ้ครั้นไปเปิดสัมปทานให้ใครก็ได้มาสัมปทานก็จะมีแต่นายทุนเข้ามาซึ่งสุดท้ายก็ไม่ฟังประชาชนเหมือนกัน วิธีดีสุดก็คือว่าก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยแหละครับเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยนะมีส่วนร่วมมากที่สุด การปฏิรูปเรื่องของพลังงานคือว่าจะจัดการระบบอย่างไร ซึ่งผมก็จะพี่พัฒนานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีหลายท่าน
อืม
ในสปช.นะครับก็ต้องคิดหาวิธีการแล้วครับทั้งราชการกับแค่นายทุนเนี่ยมันไม่ถึงประชาชน ก็ต้องหาหลักการที่ว่าเจ้าของ ทรัพยากรและพลังงานที่แท้จริงคือประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมและตัดสินใจอย่างไรหารูปแบบที่เหมาะสมออกมาผมเชื่อว่าเราทำได้ครับ
ครับขอบพระคุณครับเชิญคุณเพ็ญแขครับ
อาจารย์แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าประชาชนที่ตื่นรู้มันมีน้อยอะค่ะ พอออกไปเรื่องสัมปทานหรือพลังงานทีไรก็มีคนไม่กี่คนที่ต้องออกไปส่วนใหญ่จะไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยค่ะ
ก็
อันแรกก็ขอให้ตั้งบริษัทพลังงานแห่งชาติทำหน้าที่บริหารจัดการด้วยประชาชนเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับ ประเด็นที่สองกรรมการบริษัท ที่ตั้ง ไปบริษัทพลังงานแห่งชาติต้องมีสัดส่วนของประชาชนกึ่งหนึ่ง นะครับแล้วยังไม่พอนะครับ ถ้าประชาชนคนไหนเนี่ยมามีส่วนร่วมให้ห้ามมีส่วนได้ส่วนเสียในหุ้นส่วนของกระทรวงพลังไอของไอ บริษัท ประเด็นที่สามต้องมีกำหนดในกฎหมายว่าต้องมีการทบทวนกฎหมายในพระราชบัญญัติปิโตรเลียมทุก5 ปีนะครับ
เลย1 นาทีแล้วครับ
ไม่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนสิ่งแวดล้อม ลดลงไม่ให้ผลประโยชน์ลดลงนะครับขอบคุณครับ
เสียดายจริงๆครับเวลาของรายการเรามีเพียงแค่นี้ครับเราไปฟังกระทู้ที่เหลืออยู่ครับขอเรียนเชิญคุณวันชัยเพชรสุวรรณอยู่ที่จังหวัดลำปางเชิญครับ
สื่อมวลชนนี่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพมาก เกี่ยวกับการเสนอข่าวนะครับแต่บางข่าวนะครับ ผมอยากจะฝากสื่อมวลชนถือโอกาสวันนี้นะครับว่า ทำไมเรื่องทั้งหลายแหล่ที่เราทราบอยู่ทุกวันนี้ถึง ได้ปกปิดมาเป็นเวลานานเพิ่งมารับทราบครับ
ขอเรียนเชิญคุณยันยงเลิศชเวงกุลครับอาชีพค้าขายอยู่ที่ลำปางเชิญครับ
จะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ข้าราชการไทยได้อย่างไรครับ ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญคุณเพลินพิศอุดใจครับเป็นเกษตรกร ลำปางนะครับเชิญครับ
ค่ะการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเสนอกฎหมายองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิดเป็นรูปธรรมได้อย่างไรค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณอัคจรแมะบ้านครับเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเชิญครับ
ถามว่าการควบรวมองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีบทบาทอำนาจหน้าที่แตกต่างกันนะครับมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็ สิทธิมนุษยชนของเราจะได้รับความคุ้มครองอย่างแท้จริงหรือไม่นะครับ
ในครั้งถัดไปครับรายการสปช.เสียงประชาชนจะสัญจรไปรับฟังประชาชนที่โรงแรมต้นปาล์มอินอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยมีคุณผ่องศรีธาราภูมิอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีคุณอำนวยคลังผาอดีตสสจังหวัดลพบุรีคุณประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาปฏิรูปจังหวัดลพบุรีขอเชิญชวนชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยเข้าร่วมรายการได้ในวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาตรงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำรองที่นั่งด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ 0817856159 ครับรายการในวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรท่านสปช.และประชาชนที่มาร่วมในรายการวันนี้ครับขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่โรงแรมบุตรน้ำทองครับโรงแรมเวียงละครที่ได้ร่วมกันจัดรายการที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้และคุณผู้ชมจะกลับมาพบกับรายการสปช.เสียงประชาชนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า 20:00 นจนถึง 4 ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ